bondilandtheseries ตอนลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยกระทงก็งั้นๆแหละค่ะ เพราะชามะนาวไม่มีคนไปลอยกระทงด้วยอยู่ดี
พี่ว่าวันลอยกระทงก็น่ารักดีออกนะชามะนาว
แหม่ก็ใช่สิก็พี่พีทมีพี่มิกฟูดรออยู่หน้าบ้านนั่นดี
เย็นนี้เราไปลอยกระทงกันนะแม่
โอ๊ยชามะนาวเซ็งใครก็ไปลอยกระทงกันเป็นคู่หมด ชามะนาวอยากมีเพื่อนไปลอยกระทงค่ะ
พี่ชามะนาวอยากมีเพื่อนไปลอยกระทงเหรอฮะ
วิซีจะไปเป็นเพื่อนพี่เหรอ
อ๋อเปล่าครับวิตซีมีนัดแล้วฮะแต่ว่าวันนี้พี่ปาร์ตี้ว่างนะฮะพี่ชามะนาวไปกับพี่ปาร์ตี้ได้นะ
เฮ้ย ใครพูดถึงพี่นะ
วิซีพูดอะไรอ่ะ พี่ไม่ไปกับพี่ปาร์ตี้หรอก
งั้นเอาแบบนี้ฮะพี่ชามะนาววิตซีจะให้เจลลี่วิตซีไปเป็นเพื่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวแถมให้อีกซองด้วยฮะเผื่อพี่ชามะนาวอยากจีบหนุ่มๆแถวนั้นจะได้เอาเจลลี่วิตซีให้ฮะวิตซีไปหาเพื่อนก่อนนะคะ
ดีนะน้องวิซีให้เจลลี่วิซีมากิน อร่อยเพลิน ลืมเหงาเลย
ขอโทษนะครับ เมื่อกี้กินอะไรเหรอครับ น่ากินมากเลยพอจะบอกผมได้ไหมครับ
อันนี้เจลลี่วิซีของ bondijelly ค่ะ มีวิตามินซีรสลิ้นจี่10 แคล อร่อยมากค่ะ แต่จริงๆ ชามะนาวมีอีกอัน งั้นอันนี้ชามะนาวให้แล้วกันนะคะ
เรื่องราวของครอบครัวบอนดี้ที่บอนดี้แลนด์จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในตอนต่อไปทุกวันเสาร์เวลา 10 โมง แล้วเจอกันตอนหน้านะทุกคน